ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พบกับ Teacher ปุ๊ก นางสาวสุขุมานศรีบุญรอด รับหน้าที่เป็นผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องการบวกและการลบแล้ว นักเรียนจะสามารถประมาณผลลัพธ์ของการบวกการลบ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 และ 0 จากสถานการณ์ต่างๆ อย่างสมเหตุสมผล และหาผลลัพธ์การบวก ลบของจำนวนนับและศูนย์ได้ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องการบวกและการลบ สวัสดีค่ะ พบกับ Teacher ปุ๊กนะคะ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนาะเราได้ทำแบบทดสอบกันไปแล้วในเรื่องของการบวกการลบ และการบวกการลบแบบระคนนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะต้องทำแบบทดสอบต่อไปคือ เรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกับการหาค่าตัวไม่ทราบค่าของประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ มาดูกันสิว่าแบบทดสอบนี้มีกี่ข้อ และนักเรียนจะทำได้กี่คะแนน ไปดูกันเลยค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของการทบทวนความรู้นะคะ Teacher จะให้นักเรียนเรียนไปอย่างช้าๆเนาะ เพราะว่านักเรียนยังบางคนยังไม่สามารถทำได้แล้วก็ยังทำตามไม่ทันนะคะ ดังนั้นในการทบทวนความรู้นี้จะเป็นการบอกได้เลยว่านักเรียนเข้าใจในเนื้อหาหรือไม่ และกระบวนวิธีการคิดของนักเรียนถูกหรือยังนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ในการทำแบบทดสอบครั้งนี้ จะพูดถึงกระบวนการของการคิดนะคะว่าในการบวกและการลบนักเรียนเข้าใจกระบวนการของเขาอย่างแท้จริงหรือไม่นะ ไปดูกันเลยว่าในคลิปนี้เราจะทำแบบทดสอบอะไร และนักเรียนสามารถทบทวนได้จากที่ไหนบ้างค่ะ แบบทดสอบนี้นะคะจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เมื่อพูดมาแบบนี้แล้วนักเรียนจะนึกออกไหมคะว่า ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเป็นอย่างไร ถ้านักเรียนยังนึกไม่ออกนักเรียนลองนึกถึงขั้นตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบดูสิคะ เป็นยังไงคะ นักเรียนสามารถนำความสัมพันธ์ของการบวกและการลบมาปรับใช้ได้ใช่ไหมคะ ในการหาความสมเหตุสมผลของคำตอบ นั่นแหละค่ะ แสดงว่านักเรียนสามารถทำเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้แล้ว แต่จะจริงหรือไม่ต้องไปทำทดสอบกัน และหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่เราจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะ คือการหาค่าตัวไม่ทราบค่าของประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ พอพูดแบบนี้แล้วนึกถึงหัวข้อนี้แล้วนักเรียนนึกออกไหมคะว่าเป็นอย่างไร นักเรียนลองนึกดูสิคะว่านักเรียนได้ทำกิจกรรมใช่ไหมคะ ที่มีตัวเลขที่หายไปแล้วนักเรียนเติมตัวเลขนั้นในช่องว่างนะคะ นั่นแหละค่ะคือการหาค่าตัวไม่ทราบค่าของประโยคสัญลักษณ์แล้ว นักเรียนได้ผ่านมาแล้ว ดังนั้นในการทำแบบทดสอบครั้งนี้ ให้นักเรียนรื้อฟื้นความทรงจำและลองทำแบบทดสอบดูอย่างตั้งใจนะคะ และอีกเช่นเคยนะคะ เรียนรู้แล้วก็ต้องทบทวน วันนี้ teacher ให้นักเรียนทำแบบทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ซึ่ง teacher นำมาจากหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนั่นเอง และ teacher ให้วิธีการเข้าไปทำแบบทดสอบด้วย 2 วิธี 1 วิธีแรกสแกน QR code หากใครสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนเข้าไปทำแบบทดสอบได้ 2 วิธีการกดเข้าไปในลิงก์นะคะ teacher จะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ใต้คลิปที่ teacher ได้ส่งต่อไปนะคะ ดังนั้นเมื่อนักเรียนเข้าไปทำให้นักเรียนตั้งใจนะ อย่าลืมทบทวนก่อนที่จะเข้าไปทำนะคะ เพราะสามารถเข้าไปทำได้ 1 คนต่อ 1 ครั้งเท่านั้น ขอให้นักเรียนทำแบบทดสอบได้คะแนนดีๆนะคะ สำหรับคนที่สะดวกสแกน QR code นะคะ นี่เป็น QR code ที่สามารถสแกนเข้าไปทำแบบทดสอบได้เลยนะ วันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งมี 2 หัวข้อที่ teacher จะทำให้นักเรียนทดสอบนะคะ คือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ และการหาค่าตัวไม่ทราบค่าของประโยคสัญลักษณ์นะคะ มีแค่ 4 ข้อ 4 คะแนน ดังนั้นมีจำนวนข้อน้อยแล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำให้ได้คะแนนเต็มกันไปเลยนะคะ teacher จะได้ภูมิใจตัวเองจะได้มีความภูมิใจในการเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ขอจบคลิปการแนะนำการทำแบบทดสอบเพียงเท่านี้ไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ